ขายน้ำแตงโมเพื่อ เอาเงินไปสมทบทุนในการสร้างสนามเด็กเล่นเพราะว่าอันเก่ามอดกินหมดแหละสี่สิบบาทสามสิบห้าบาทปลอดภัย ไม่มียาพิษแน่นอนครับ ก็สวัสดีครับผมชื่อปันปันนะครับวันนี้ผมจะมาขายน้ำแตงโมเพื่อ เอาเงินไปสมทบทุนในการสร้างสนามเด็กเล่นให้ น้องๆอนุบาลสามนะครับที่ผมเคยเรียนอยู่ที่บ้านเรียน แห่งรักและสันตินะครับที่ โรงเรียนวัดศิริพงษ์นะครับก็ ผมก็อยากจะไปเล่นด้วยเพราะว่าอันเก่ามอดกินหมดแหละ นั่นแหละช่างมันเถอะตัดไปเรื่องอื่นกันนั่นแหละ ขวดใหญ่เนี่ย ขาย สี่สิบบาท ขวดเล็กขายสามสิบห้าบาท ขวดใหญ่สามารถเอาไปรีไซเคิลได้ถ้าใครจะเอาไปขายต่อก็ได้กำไรดีเหมือนกัน เดี๋ยวผมกินให้ดู ปลอดภัย ไม่มียาพิษแน่นอนครับ อร่อยอร่อยอร่อย
ตั้งตั้งใจอยากจะ สมทบทุนกับน้องๆเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท แล้วเมื่อวานบอกให้แม่บริจาคเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่น ก็เชิญชวนทุกท่าน ร่วมอุดหนุน สินค้าของโรงเรียนอนุบาล ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์วัดศิริพงษ์ด้วยนะคะเพราะว่าจะได้ให้เด็กๆเนี่ย นำนำทุนที่ได้มาเนี่ยไปสร้างสนามเด็กเล่น ให้เด็กๆเล่นกันนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับธรรมะขอบพระคุณครับ